บ่คือเขมรเขมรขยันขี้ที่เด้
ลาวขยันบ่
หาได้ให้เฮาก็ซ้ำมันน่ะแตกเมาแล้วบ่ไปฮอดเวียก งานรับจ้างนี่เลยแต่งตัวตลาดนัด พักก็บ้านเฮาอีก
แม่นบ่
ว้าย
แต่งตัวดีบ่
ดำดาก้อนต้อนแต่ละทีนี่แต่งตัวไป่ไทยแท้
แม แต่
สังเกตสังเกต
ขี้คร้านแม่นบ่เศร้าอะ
มันบ่ใครไปสู่แบบนั้นนะ
บ่คือเขมรแม่นบ่
เขมรว่าไอ้แบบคนที่นั่นเขมร
เขมรเอาเบิดซุแนวเนาะ
มันตัดอ้อย
แม่นแม่
ก่อสร้างเฮ็ดบ่ดิบ้านเฮา
แม่น แม่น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 
สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวนะคะ ฝั่งลาวนี่ก็สบายดีเนาะทุกคนนั่นแหละค่ะ วันนี้นะคะ น้องตีก็ยังอยู่จังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ ทุกคนเป็นทางลงเขาระหว่างอุดรนะคะ เชื่อมต่อระหว่างอุดรและหนองบัวลำพูเป็นถนนหมายเลข210นะคะ ทุกคน ลงเขานี่ก็ต้องขับรถต้องระมัดระวังนะคะ ทางโค้งทางแคบ ทางไม่แคบนะคะ ทางโค้งนะคะ ทางโค้งแต่ว่าโค้งแบบคดเลี้ยวมากๆเลยนะคะ แถมวิวก็สวยบรรยากาศก็ดีนะคะ วิวภูเขาต้นไม้ใบหญ้าที่เขียวงามกับท้องฟ้าสีฟ้าสดใส กับบรรยากาศยามเย็นนะคะ เย็นก็ไม่เย็นสักเท่าไหร่หรอกนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณสักบ่ายสามนะคะ ทุกคนสักบ่าย3 โมงนะคะ หรือว่า 15 นาฬิกานะคะ นั่นแหละค่ะ วันนี้นะคะ น้องตีก็อย่างที่เปิดหัวข้อคลิปมาเนาะ ก็พอดีมีน้องตีอาจจะไม่ได้เอาภาพลงด้วยนะคะ เพราะว่าภาพมันเป็นภาพที่ว่าติดลิขสิทธิ์นะคะ น้องตีก็ขออนุญาต ขอนำคลิปเสียงนี้มาเปิดก็แล้วกันเนาะทุกคน นั่นแหละค่ะ ก็อย่างที่น้องตีเปิดในหัวข้อคลิปนะคะ ที่มีเสียงพี่น้องชาวไทยนะคะ ที่เพื่อนนี้เพื่อนก็จะเป็นคนขายไอติมเนาะ ขายไอติม นะคะ คุณก็จะพูด เกี่ยวกับแรงงานลาวนะคะ แต่ที่จริงที่คนที่ถ่ายคลิปนะคะ เพื่อนก็ไม่รู้ว่า ผู้ชายคนนั้นถ่ายคลิปนะคะ ผู้ชายคนนั้นก็เป็นลูกครึ่งเนาะทุกคน ก็เป็นลูกครึ่งนะคะ เป็นลูกครึ่งไทยลาวนะคะ ทุกคน ที่เพื่อนได้ไปถ่ายคลิปเนาะ เพื่อนไปถ่ายคลิปเพื่อนก็ไม่รู้หรอกอะพี่ คนขายไอติมอะเพื่อนไม่รู้ว่าคนลาวคนนั้นถ่ายคลิปนะคะ มันก็เลยอัด วิดีโอ แต่ว่าเพื่อนก็ไม่ได้ให้ดราม่านะคะ แต่ก็เป็นข้อคิดเนาะทุกคน ให้เป็นข้อคิดนะคะ ให้ กับแรงงานลาวหลายๆคนนะคะ อันนี้ก็ถ้าพูดถึงเพื่อนพูดก็เป็นเฉพาะบางคนนะคะ เฉพาะบางคนนะคะ เพื่อนว่าแรงงานลาวหรือว่าคนลาวนี่เป็นคนขี้เกียจไม่เอาการเอางานนะคะ ก็แบบว่ายังไงอะแต่งตัวสวยอย่างเงี้ย ออกไปเที่ยวเล่นอย่างเงี้ย แบบทำงานก็แบบทำไม่เต็มที่ประมาณนี้นะคะ น้องตีเข้าใจเนาะที่เพื่อนได้พูดมา แต่ การฟังแบบเพื่อนก็พูดเร็วเนาะ น้องตีเองก็ ฟังไม่ค่อยออกสักเท่าไหร่แต่ก็พอรู้เรื่องนิดนึงนะคะ เท่าที่สรุปมานะคะว่าเพิ่นก็คือเพิ่นบอกว่าคนลาวนี่ บอกได้เลยว่าแรงงานลาวนี่เป็นคนค่อนข้างจะขี้เกียจนะคะขี้เกียจแบบไม่เอาการเอางานนั่นแหละค่ะทุกคนเนาะก็ถ้าพูดตามตรงเนาะค่ะทุกคนก็ทั้งแรงงานลาวทั้งคนไทยทั้งคนลาวนี่แหละค่ะทุกคนก็มีทั้งคนดีและคนไม่ดีทั้งคนขยันทั้งคนขี้เกียจทั้งคนมันก็จะมีหลายรูปแบบเนาะก็ทุกคนถ้าพูดตามตรงเนาะอันนี้ตามความคิดของน้องตีเนาะอันนี้น้องตีก็ไม่ได้พูดรวมนะคะเฉพาะน้องตีเองในความรู้สึกของน้องตีเองถ้าพูดถึงคนไทยเพื่อนจะคิดแบบ พี่คนขายไอติมนี้เหมือนกันหมดทุกคนไหมก็ไม่หมดทุกคนนะคะก็เฉพาะบางคน ก็แล้วแต่บุคคลนะคะก็แล้วแต่บุคคลที่จะมีความคิดนะคะความคิดจะให้เขามารักเราหมดจะให้เขามาชอบเราหมดอย่างนี้มันก็ไม่ใช่นะคะนั่นแหละค่ะ อย่างที่น้องตีเข้าใจเนาะก็คือพี่เขาอาจจะไปเจอ คนลาวหรือว่าแรงงานลาวที่ค่อนข้างจะขี้เกียจอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนาะไม่เอาการเอางานแต่ว่าแรงงานลาวหลายๆคนเนาะทุกคนเท่าที่น้องตีได้ไปสัมผัสเนาะ สัมผัสก็ถ้าพูดตามตรงว่ามีคนขี้เกียจไหมมีค่ะ เอาเปรียบเพื่อนไหมมีค่ะนะคะ มีนะคะแต่ว่าก็มีเฉพาะก็ไม่ได้ว่าจะเป็นหมดทุกคนนะคะก็เป็นเฉพาะบางคนแล้วคนไทยก็เป็นเฉพาะบางคนนะคะอันนี้บางคนนะคะน้องตีไม่ได้พูดรวมหมดทุกคนนะคะพี่น้องชาวไทยนะคะ น้องตีไม่ได้พูดรวมหมดนะคะเฉพาะบางคนนะคะ ก็ เป็นเรื่องที่ว่า คนลาวนะคะคนลาวก็ควรเก็บไปคิดนะคะปรับปรุงแก้ไขนะคะโอ้โหถ้าหากมีคนลั่นถึงขนาดนี้นะคะทุกคนมีคนลั่นถึงขนาดนี้นะคะมันก็ถ้าจะพูดตามตรงก็คือมันเป็นอีกอย่างหนึ่งมันเป็นอีกมุมหนึ่งของแรงงานลาวเนาะถ้าพูดว่าคนลาวนี่มันก็คือหมายความว่าหมดทุกคนเนาะทุกคนนั่นแหละค่ะคนลาวนะคะเพิ่นว่าคนลาวอย่างเงี้ยนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะเพิ่นก็น่าจะไปเจอคนที่ อย่างที่น้องตีบอกแล้วกับคนขี้เกียจอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนก็คนลาว หลายๆคนก็ขยันสู้การสู้งานนะคะแล้วก็ ทั้งที่เขาก็พูดตามตรงก็คือเขาออกจากพ่อจากแม่มาเพื่อมาหาเงินหาทองเขาก็ต้องอดทนขยัน แล้วก็ บอกได้เลยว่าการอยู่การกินนี่ก็ค่อนข้างจะประหยัดจริงนะคะประหยัดเพราะเผื่อจะได้เก็บเงินเก็บทองส่งให้พ่อให้แม่นะคะเก็บเงินเก็บทองไปสร้างตนสร้างตัวหลังจากกลับจากประเทศไทยอย่างนี้นะคะ นั่นแหละค่ะทุกคนเนาะตามความคิดของน้องตีนะคะ ก็เห็นภาพนี้แล้วถ้าหากแรงงานคนไหนนะคะยังรู้สึกว่าตัวเองยังทำไม่เต็มที่ก็กลับไปปรับปรุงแก้ไขนะคะปรับปรุงแก้ไขนี่คือคำที่เรียกว่าคำตินะคะเพื่อให้ตัวเองได้ปรับปรุงนะคะเพื่อเห็นเพื่อนบอกว่าด้วยนะคะว่าถ้าเทียบกับแรงงานสามชาตินะคะลาวเขมร เวียดเรียกว่าพม่าเนาะ แรงงานลาวจะค่อนข้างขี้เกียจนะคะทุกคนเท่าที่เพื่อนสรุปเนาะเท่าที่เพื่อนเว้ามาเนาะ คือแรงงานลาวนี่ค่อนข้างขี้เกียจนะคะถ้าเลือกแรงงานสามชาตินี่ จุดหลักที่ขยันกว่าเพื่อนนี่จะเป็นแรงงานพม่านะคะรองลงมาก็จะเป็นแรงงานเขมรนี่เพื่อนแบบเพื่อนว่าเอาทุกอย่างอะเอาทุกอย่างนะคะก็คือเพื่อนหมายความว่าเพื่อนขยันมากเลยนะแรงงานสองชาตินี้นะคะแต่คนลาวนี่ค่อนข้างจะ ติงานอะค่อนข้างจะเลือกงานประมาณนี้เนาะถ้าน้องตีพูดผิดต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะถ้าหากพูดไปแล้วผิดพลาดนะคะถ้าพูดตามตรงนะคะไม่ว่าจะเป็นแรงงานลาวไม่ว่าจะเป็นแรงงานกัมพูชาไม่ว่าจะเป็นแรงงานพม่านะคะ รวมๆแล้วมันก็มีทั้งคนขยันคนขี้เกียจคนเอาเปรียบเพื่อนหรือว่าคน แล้วแต่ละบุคคลนะคะที่เจอกับ แรงงานแบบไหนนะคะนั่นแหละค่ะสำหรับ ความคิดของน้องตีเองนะคะ สิ่งที่เพื่อนพูดมามันก็ไม่ได้ผิดนะคะเพื่อนก็พูดถูกนะคะเพื่อนก็พูดถูกเนาะเพื่อนก็พูดถูกงั้นเราก็นำไปปรับปรุงไปแก้ไขให้ดีขึ้นนะคะทำอะไรนะคะยังไงเราก็ออกจากพ่อจากแม่มาแล้วเรามาตั้งหน้าตั้งตาทำงานหาเงินหาทองนะคะครับเท่าที่เพื่อนสรุปมานี่เนาะคะถ้าเพื่อนให้เลือกแรงงานสามชาติเพื่อนจะเลือกแรงงานแต่ก่อนถ้าพูดตามตรงเพื่อนจะ ถ้ามีแรงงานสามชาติลาวเวียดนามลาวเขมรกัมพูชา ลาว กัมพูชาพม่ามานี่เพื่อนจะแต่ก่อนเนาะเท่าที่น้องตีรู้ก่อนที่น้องตีนั้นเพื่อนก็มาคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์เนาะคือเพื่อนจะเลือกแรงงานลาวเพราะอะไรเพื่อนจะสื่อสารได้ง่ายภาษาที่คล้ายกันกินข้าวกินน้ำก็เหมือนกันนะคะภาษาที่สามารถสื่อสารกันได้นะคะคือพูดเข้าใจกันอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนาะแต่ก่อนเนาะแต่เดี๋ยวนี้ คนไทยนะคะบางคนเริ่มมีความคิดเปลี่ยนไปแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้นะคะ แรงงานลาวเริ่มถ้าพูดตามตรงก็คือหนึ่งคือเริ่มตกกระป๋องแล้ว <laughs> เริ่มตกกระป๋องแล้วนะคะก็คือเดี๋ยวนี้นะคะเพิ่นจะเน้นแรงงานพม่านะคะเดี๋ยวนี้พม่าเนื้อหอมมากเลยนะคะพม่าเนื้อหอมถ้าจะให้แรงงานสามชาตินี้ที่ถ้าคนไทยเพิ่นจะเลือก มาใช้แรงงานส่วนมากนะคะเท่าที่น้องตีไปอ่านคอมเมนต์นะคะเพิ่นจะเลือกแรงงานพม่านะคะเพิ่นจะเลือกแรงงานพม่าลงมาก็จะเป็นกัมพูชาเดี๋ยวนี้ลาวอยู่อันดับที่3แล้วนะคะถ้าพูดถึงแรงงานสามชาตินี้เพิ่นว่านะคะ อันนี้หลายๆคอมเมนต์เนาะเพิ่นก็ว่าถ้าเลือกแรงงานนี้แรงงานพม่านี่จะเป็นคนขยันหนักเอาเบาสู้นะคะ แบบไม่ติงานไม่เลือกงานนะคะทำทุกอย่างนะคะทำทุกอย่างขอเพียงได้เงินนะคะขอเพียงได้เงินนะคะเท่าที่เพิ่นน้องตีเห็นไปอ่านคอมเมนต์แล้วอุ้ยเห็นแล้วแต่ก่อนนี่ หลายๆคนก็บอกว่าเลือกคนลาวมาก่อนแรงงานสามชาติเดี๋ยวนี้โอ้โหจากหลายๆเรื่องราวจากสิ่งหลายๆแวดล้อมนะคะทุกคนที่กระทบกับความรู้สึกของคนไทยสิ่งที่เสียไปก็คือความรู้สึกเนาะทุกคน เป็นใครใครก็เสียความรู้สึกนะคะเจอ กับ แบบนี้นะคะกับแบบนี้ไม่ใช่แค่ครั้งหนึ่งสองครั้งนะทีนี้มัน โผล่ขึ้นมาไม่เว้นแต่ละวันนะคะตั้งแต่มีถ้าพูดตามตรง ตั้งแต่มีเน็ตมี Wi-Fi มานี่นะคะทุกคนโอ้ยดราม่าไม่เว้นแต่ละวันจริงๆนะคะโอเคนะคะคลิปนี้น้องตีก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดน้องตีต้องกราบขอโทษขออภัย